สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาปลูกหอมแดงในกระถาง หอมแดงที่แม่มะลิซ้อนจะปลูกเห็นไหมคะเนี่ยงอกหน่อเต็มเลยค่ะ แม่มะลิซ้อนก็เลือกหอมแดงที่หัวเก่าๆไปแช่ในตู้เย็น นะคะ เพื่อเร่ง ให้เขา ออกรากออกหน่อเยอะๆแล้วค่อยนำมาปลูก ขั้นแรกต้องเตรียมกระถางก่อนนะคะ กระถางนี้มีรูเยอะมากนะคะ ก็ต้องนำใบไม้แห้ง หรือว่าใบไม้สดนะคะ มารองก้นกระถาง เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนใช้ใบไม้สดมารองก้นกระถาง ก้นกระถางนี้นะคะ เราใช้ใบไม้สดมารองเนี่ย ในอนาคตก็จะย่อยสลายเป็นปุ๋ย แล้วก็เป็นดินให้ หอมแดงนะคะ ที่เราปลูก ใส่ดินค่ะ ดินที่แม่มะลิซ้อนปลูกนี้นะคะ ก็จะเป็นดินที่แม่มะลิซ้อนผสมปรุงเองนะคะ เป็นดินร่วน1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน แกลบ1ส่วน แล้วก็ขุยมะพร้าว1ส่วนนะคะ เราก็เอาเฉพาะดินที่ ก้อนเล็กๆลงไป กิ่งใบไม้แห้ง แล้วก็ก้อนใหญ่ๆเนี่ยจะเกิดจากการทำปุ๋ยหมักนะคะ ที่อาจจะยังไม่ค่อยย่อยสลายดีเท่าไหร่ เราก็คัดออกก็ได้ นี่เห็นไหมคะ กิ่งใบไม้แห้ง ซึ่งยังไม่ย่อยสลาย แม่มะลิซ้อนก็ทำปุ๋ยหมักนั่นแหละค่ะ แล้วก็ดึงออกก่อน เอาไว้ไปรองก้นกระถาง หรือว่า ก้อนดินตัวไหนที่เป็นก้อนๆใหญ่ๆอยู่ ซึ่งเกิดจากการทำปุ๋ยหมักนะคะ ก็ใช้มือบีบให้แตก หรือถ้าบีบไม่แตกก็กันออกไว้รองก้นกระถาง หรือว่าไปบดสำหรับทำปุ๋ยหมักก็ได้นะคะ ก็ใส่ให้เต็มเลยค่ะ เพราะว่า ก้นกระถางนี้เราใส่ ใบไม้ เปียกลงไป ใบไม้สดประทานโทษใบไม้สดลงไป ซึ่งในอนาคตจะยุบนะคะ กระถางก็จะยุบลงไป หลังจากที่ใบไม้สดย่อยสลายแล้ว ดังนั้นเราก็ต้องใส่ดินให้เต็มกระถางเลยนะคะ แล้วก็ปลูกค่ะ ก็วางลงไปเลย ให้หน่อของ หอมแดง อยู่ด้านบนนะคะ รากก็จิ้มลงไป แม่มะลิซ้อนปลูกค่อนข้างถี่นะคะ เพราะว่า ปลูกกินใบค่ะ ปลูกกินใบ อาจจะมีหัวบ้างนะคะ มีหัวก็มีหัวอยู่แล้วค่ะ ไม่ใช่มีหัวบ้าง มีหัวอยู่แล้ว ปลูกกินใบแล้วก็มีหัวแล้วก็ ช่วงที่ หอมแดงงอกขึ้นมาเนี่ย แม่มะลิซ้อนก็จะลอกกินใบหรือว่าตัดกินใบก่อน แล้วก็ปล่อยให้เขาลงหัวนะคะ แล้วก็เก็บหัวไว้ใช้ ในอนาคตได้ไว้ทำกับข้าว ก็ลอกกินใบได้ตลอด ช่วงอายุของเขานะคะ ส่วนที่เหลือแม่มะลิซ้อนก็จะปลูกอีกหนึ่งกระถางนะคะ ปลูกอีกหนึ่งกระถาง รดน้ำค่ะ รดน้ำแล้วก็วางไว้ที่ลุ่มลำไรก่อน หรือว่าจะวางตากแดดเลยก็ได้ เพราะว่าหอมแดงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็จะงอกดีมาก ปลูกครบ2กระถางแล้วนะคะ แม่มะลิซ้อนก็วางไว้ตรงข้างกำแพงเลยค่ะ ก็ไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่ตรงข้างกำแพง หลังจากที่หอมแดงงอกแล้วนะคะ ก็จะนำออกตากแดด อย่าลืมว่าขอกำชับนะคะว่าหอมแดงชอบแดดจัดค่ะ ชอบแดดจัดมาก ชอบแดดทั้งวัน ถ้าหอมแดงไม่เจอแดดทั้งวันนี้ใบก็จะหักก็จะงอนะคะ แล้วก็บอบบางแล้วก็ ตายในที่สุด เราต้องให้หอมแดงโดนแดดนะคะ เดี๋ยวรอสักประมาณ2อาทิตย์นะคะ หอมแดงก็จะงอกแตกยอดออกมาสวยเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอดูกันนะคะ ผ่านไป2อาทิตย์นะคะ ประมาณ14วัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหอมแดงเป็นอย่างไร นี่เห็นไหมคะ แม่มะลิซ้อนปลูกผ่านไป2อาทิตย์หรือประมาณ14วัน กระถางเล็กมี ต้นกระเทียม ปนมาด้วย1ต้นนะคะ เพราะว่ากระเทียม มันเหลือแม่มะลิซ้อนก็เลยมาปลูกปน นี่เห็นไหมคะ แม่มะลิซ้อนก็วางไว้ตรงแดดจัดแล้วค่ะ หอมแดงชอบแดดจัดเราต้องวางไว้ตากแดดทั้งวันนะคะ ใส่ในกระถาง กระถางที่ปลูกนี้นะคะ ก็ ประมาณ8นิ้วก็ได้ 5นิ้ว 6นิ้วก็ได้ หรือว่าจะปลูกใส่แก้วกาแฟแก้วมาม่าก็ได้นะคะ หอมแดงนี้ปลูกง่าย แล้วถ้าหอมแดงโตกว่านี้ แม่มะลิซ้อนก็จะ ลอกใบข้างนอกกินหรือว่าใช้กรรไกรตัดใบด้านนอกที่หักลงมากินนะคะ มาปรุงอาหาร แล้วก็หัวของหอมแดงเราก็ปล่อยให้เขาเป็นหัวเอาไว้เป็นปรุงอาหารเช่นกัน อันนี้หอมแดงที่แม่มะลิซ้อนปลูกในรุ่นแรกนะคะ เห็นไหมรอยแม่มะลิซ้อน ตัดเอาใบไปกิน ลอกเอาใบไปกินนะคะ ใบไหนที่ล้มลงนะคะ ใบไหนที่โน้มลงเราก็ตัดไปกิน แล้วใบไหนที่ยังไม่โน้มก็ยังไม่ตัดไปกินก็ได้ หรือว่าจะกินหัวหอมสดนะคะ ก็สามารถแบ่งถอนออกจากกอได้ นี่ปลูกใส่ แก้วมาม่า ปลูกใส่ กระป๋องพลาสติกนะคะ นี่ก็จะเป็นหอมแขก หอมแขกแม่มะลิซ้อนยังไม่ได้ย้ายกระถางให้เลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าปลูกใส่แก้วกาแฟนี้จะคับแคบไป เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะย้ายกระถางให้ นี่ก็จะปลูกใส่ แก้วกาแฟ ใส่แก้วมาม่า ใส่ พลาสติก นี่ก็จะปลูกใส่กระถางเล็กๆ กระถางนี้ประมาณ 5 นิ้ว เมื่อปลูกครบ 2 อาทิตย์แล้วนะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะใส่ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารให้ กระถางนี้กระถาง 8 นิ้วนะคะ ก็ใส่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่เยอะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะสำลักปุ๋ยหมักตาย เหี่ยวเฉาตาย ก็ใส่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ นี่แม่มะลิซ้อนใส่ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร ไม่ใส่มูลสัตว์นะคะ เพราะว่าแม่มะลิซ้อนใช้ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารแทนค่ะ ก็ใส่ไปเลย สำหรับกระถางเล็กนี้ใส่เพียงช้อนเดียวก็พอ 1 ช้อนโต๊ะก็พอนะคะ ไม่ต้องใส่มาก ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารมีธาตุอาหารครบถ้วน ทำให้หัวหอมใหญ่แข็งแรง ทำให้ลำต้นแข็งแรงนะคะ แล้วก็ทำให้ราก หัวหอมแข็งแรง แล้วก็เจริญเติบโตได้ดี บำรุงทั้งใบ บำรุงทั้งหัวนะคะ แล้วก็พรวนดินให้เขาสักหน่อย พรวนดินต้องพรวนเบาๆนะคะ เพราะว่าแม่มะลิซ้อนปลูกถี่มาก ไม่มีที่ปลูกค่ะ กระถางหนึ่งก็ปลูกเยอะๆเลย ถ้า กระถางหนึ่งปลูกเยอะๆเนี่ย หัวหอมจะเล็กก็ไม่เป็นไรนะคะ เล็กเราก็ใช้แบบเล็กๆนั่นแหละ ใช้กินแบบเล็กๆ แล้วก็ พรวนดินนะคะ พรวนดินให้เบาๆ ระวังใบจะหักนะคะ ใช้ช้อนพรวนดินให้เบาๆ ก็2 อาทิตย์ 2 สัปดาห์ก็ใส่ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารสักครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อบำรุงหัว บำรุงต้นเขา แล้วก็รดน้ำ หลังจากใส่ปุ๋ยแล้วก็ต้องรดน้ำทุกครั้งนะคะ หอมนี้รดน้ำวันละ1 ครั้งก็พอเช้าหรือเย็นก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะคะ ค่ะ เสร็จแล้ว แม่มะลิซ้อนมาบอกวิธีการปลูกหอมแดงในกระถางนะคะ แล้วก็บอกวิธีการบำรุง หอมแดงด้วยการใส่ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร ว่าใส่อะไรยังไง นานกี่วันถึงใส่นะคะ ก็ประมาณ2สัปดาห์ก็ใส่ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารครั้งหนึ่งเพื่อบำรุงหัวบำรุงต้นบำรุงใบของหอมแดงให้เจริญงอกงาม ค่ะวันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้า หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ